สวัสดีค่ะทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตทุเรียนหลังบ้านหลังจากที่ให้ปุ๋ยไปวันนั้น ก็ประมาณสิบวันแล้วนะคะ มาดูกันนะคะ ทุเรียนต้นนี้เป็นมูซานคิงค่ะทุกคน เห็นไหมคะว่าหลังจากให้ปุ๋ยไปแล้ว ปุ๋ยก็เริ่มทำงานแล้วค่ะทุกคน เห็นไหมคะว่าทุเรียนจะแตกยอดอ่อนเยอะมากทุกกิ่งเลยค่ะ ทุกกิ่งทุกก้านจริงๆเลย แสดงว่ามูซานคิงชอบนะคะ กับปุ๋ยหมัก แล้วก็ รากเดินได้เร็วด้วยค่ะ ทำให้ต้นขยายเร็วนะคะ แตกกิ่งใหม่ แตกยอดใหม่นะคะ กิ่งก็ยาวขึ้นด้วยค่ะทุกคน ทุกคนเห็นไหมคะว่าทุเรียนเราปลูกแบบธรรมชาติแบบอินทรีย์แบบไม่ใช้ยาแล้วก็ไม่ได้พ่นทางใบใบมันจะไม่ได้ดำขลับเข้มข้นนะคะแล้วก็อาจจะมีใบแหว่งๆบ้างอะไรบ้างเพราะว่าแมลงนะคะ อันนี้เราก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้กินใบค่ะ เราต้องการให้ทุเรียนที่เราปลูกมีความแข็งแรง ไม่เป็นโรคแค่นี้ก็พอแล้วค่ะทุกคน เราจะได้ไม่ต้องไปเปลืองยาเปลืองแรงมากมายนะคะ ปลูกไปเรื่อยๆนะคะ อย่าไป คิดมากแล้วก็อย่าไประดมนู่นระดมนี่มาใส่ต้นทุเรียนนะคะ อาจจะทำให้เขาเกิดโรคได้ค่ะ แล้วอาจจะเสียหายมากกว่าที่เราปล่อยไปตามธรรมชาติบ้างแค่เราดูแลเขาอย่าให้เขาเสียหายก็พอแล้วค่ะทุกคนเห็นไหมคะ ธรรมดาค่ะใบพอมันแก่เดี๋ยวมันก็ร่วงใหม่นะร่วงไปนะคะ ใบใหม่ก็ขึ้นมาค่ะ ต่อไปเราก็ไปดู กบชายน้ำกันนะคะ นี่นะคะ อ๋อนี่นี่คือใต้ต้นทุเรียนมูซันคิงเมื่อสักครู่ก่อนนะคะ จะให้ดูว่า ปุ๋ยเนี่ยค่ะยังอยู่แต่ก็เห็นไหมคะว่าต้นไม้ใต้ๆก็เริ่มจะแตกค่ะ ต้นนี้เป็นกบชายน้ำค่ะทุกคน ใบก็เริ่มโตแล้วนะคะ จากวันก่อนที่ว่ามียอดอยู่แต่ว่าใบตอนนี้ก็ แข็งโตแล้วแล้วก็มียอดใหม่ออกมาอีกนะคะ แล้วก็ต้นก็สูงขึ้นค่ะ แสดงว่ากบชายน้ำก็ชอบนะคะ ปุ๋ยหมัก ดูค่ะทุกคน พุ่มก็ขยายออกนะคะ ดูจากกิ่งนะคะ ยื่นมาคราวหน้าถ้าเราจะใส่ปุ๋ยเราต้องขยายวงออกมาแล้วค่ะ ใต้ทรงพุ่มเพราะว่าเขาขยายออกออกข้างค่ะ กิ่งยื่นออกข้างมากขึ้น ต้นโตขึ้นค่ะ ผ่านไปสิบวัน ดูนะคะใบ ใบก็งามค่ะ ใบมีใบเพลาดแล้วก็มีใบยอดอ่อนที่กำลังออกมาด้วยค่ะทุกคน แสดงว่าสอง อ่า ทุเรียนสองชนิดนี้ อ่า ปุ๋ยที่ให้เนี่ย ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยอะไรเนี่ย ขอให้เป็นปุ๋ยแล้วมีสารอาหาร เขาก็รับแล้วก็เจริญเติบโตดีค่ะ นี่กิ่งแขนงออกมาเยอะเลยค่ะ ยาวกว่าเดิม เห็นไหมคะ จากปุ๋ยที่เราใส่วันก่อนอยู่ขนาดนั้นนี่ตอนนี้นะคะ กิ่งเขายื่นมาขนาดนี้แล้วค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเที่ยวหน้านะคะ รอบหน้า รอบหน้าก็จะเป็นคิวของเคมีนะคะ แล้วค่อยมาดูกันว่าจะใช้เคมีอะไรนะคะ สูงเลยค่ะ นี่ต้นนี้เป็นหมอนทองจะสังเกตได้ว่าหมอนทอง อ่าต้องการปุ๋ยแล้วก็ธาตุอาหารมากกว่าทุเรียนชนิดอื่นเลยนะคะ ดูนะคะ ใส่ในปริมาณที่ใกล้เคียงกัน ไม่ ไม่ได้เท่ากันเป๊ะ แต่ใกล้เคียงกันเห็นไหมคะ เขาใบเขายังไม่ได้แตกใบใหม่เลยค่ะ เขายังเป็นแค่ตุ่มๆ แล้วก็เพิ่งจะเริ่มขยายค่ะ แสดงว่าการเจริญเติบโตก็อาจจะช้านิดนึง เพราะก็ต้องการสารอาหารมากกว่าต้นอื่น ทุเรียนพันธุ์อื่น ตามที่ได้ดูมาสังเกตมารู้สึกว่าจะเป็นแบบนี้จริงๆนะคะ จากการทดลองมาหลายครั้งแล้ว เขาจะช้ากว่าต้นอื่นค่ะ แล้วก็ต้องการธาตุอาหารมากกว่าต้นอื่นด้วยนะคะ ดูค่ะ ยังเป็นแค่ตุ่มๆที่ตานะคะ ที่ตายอด ยังไม่ได้แตกยอดอ่อนออกมาค่ะ เพราะฉะนั้นหมอนทองนะคะ แต่ก็ยังเป็น เอ่อ ยังตอนนี้ยังถือว่าอยู่ในช่วงของปุ๋ยหมักหรือว่า เอ่อ ปุ๋ยธรรมชาติอยู่นะคะ เดี๋ยวจะใส่เพิ่มให้นะคะ แล้วอีกประมาณสัก ห้าหก วันค่อยมาดูกันค่ะ ว่าหลังจากใส่ เอ่อ ปุ๋ยหมักเพิ่มให้แล้วเนี่ย เขาจะขยายดีขึ้นไหม แต่ถ้าว่ายังไม่ ไม่ขยายดีขึ้น หรือว่ายอดอ่อนยังไม่แตกเนี่ย เดี๋ยวก็จะลองเคมีนะคะ ค่อยไปตามสเต็ปสเต็ปไปนะคะทุกท่าน แต่อย่างอื่นทุเรียน เอ่อ หมอนทองต้นนี้เขาก็ยังปกติยังแข็งแรงยังอะไรดีนะคะ เพียงแต่ว่าแตกใบใหม่ยอดอ่อนช้าค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่ปุ๋ยหมักที่เหลือไว้วันก่อนเพิ่มเลยนะคะทุกคน ใส่รอบๆนะคะ ใต้ทรงพุ่มค่ะ ปุ๋ยหมักนี่เราก็หมักจากน้ำหมักหน่อกล้วยด้วยนะคะ เป็นส่วนผสม มีมูลหมูแล้วก็มีมูลเป็ดผสมด้วยค่ะ เพราะตอนนั้นที่สวนเราเลี้ยงทั้งหมูเลี้ยงทั้งเป็ดค่ะ ก็เลยเอามาใช้เกิดประโยชน์หมดเลยค่ะ แล้วก็ทำน้ำหมักหน่อกล้วยในการใช้เลี้ยงคอกหมู ลาดรดรากคอกหมูนะคะ ไม่ให้มีกลิ่นดับกลิ่นนะคะ ดูนะคะ ใบเขาก็ไม่ค่อยมีแมลงค่ะที่นี่ อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เคมีหรือว่าใช้ยาฆ่าแมลงตั้งแต่ครั้งแรก แมลงก็เลยไม่ค่อยจะมาไม่ค่อยจะมีค่ะใส่รอบโคนแล้วนะคะ ก็เกลี่ยเกลี่ยให้เขาใต้ทรงพุ่มด้วยนะคะ เผื่อว่า อ่า อ่า สารอาหารจะได้ไปบำรุงเขาเร็วขึ้นค่ะ แล้วก็ทั่วถึง เพราะว่าอย่างน้อยทุเรียนหมอนทองเขาก็ต้องการมากกว่าทุเรียนพันธุ์อื่นนะคะ คนที่เขาทำสวนทุเรียนจริงๆเนี่ยเขาที่ว่าเขามีเยอะๆเขาคงจะรู้และเขาเข้าใจดีเลยค่ะว่าหมอนทองมันจะดูแลยากกว่าชนิดอื่นนิดนึงนะคะ หรือว่าต้องการการดูแลเป็นพิเศษหรือว่าสารอาหารทุกอย่างก็จะต้องมากกว่า เพราะฉะนั้นเวลาเราใส่ปุ๋ยเราก็ต้องใส่ให้ปริมาณมากกว่าต้นอื่นสักนิดนึงนะคะ เพื่อเขาจะได้เจริญเติบโตพร้อมกันค่ะ โรยๆนะคะใต้ทรงพุ่ม นี่ขนาดว่าดินเนี่ยมันเป็นดินที่เป็นดินลูกรังผสมดินแดงนะคะ เป็นดินที่ถือว่าทุเรียนชอบค่ะ เพราะเป็นดินที่เลียนแบบจากดินธรรมชาติจากภูเขา เพราะทุเรียนเนี่ยจะขึ้นได้ดีแล้วก็สวยงามให้ผลผลิตดีส่วนใหญ่จะเป็นดินแดงดินภูเขาค่ะ สังเกตได้ทุกที่นะคะที่ก็มีสวนทุเรียน นี่ก้อนนี้ใกล้โคนมากไปแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวค่อยไปเอาออกนะคะ อย่าไปใส่ใกล้โคนนะคะ เดี๋ยวจะเผื่อว่ามีฝนตกแล้วก็จะทำให้เป็นเชื้อราติดทุเรียนได้นะคะทุกคน เห็นไหมคะว่าที่นี่อากาศดีมาก ลมพัดเบาๆตลอดเลยค่ะ แล้วก็อยู่ใกล้กับภูเขาด้วยนะคะ ห่างจากภูเขาก็ไม่ถึงไม่ถึงสองกิโลค่ะ กิโลกว่าๆเอง หลังบ้านก็จะมีอีกสองบ้านอีกสองสองหลังนะคะ ของของของคนอีกสองคนค่ะ สองครอบครัว โดยรวมนะคะ มูซานคิง เจริญเติบโตได้ดีเลยค่ะ นี่ถ้าไล่พ่นทางใบใบน่าจะมันขวับเลยนะคะ แต่คงไม่อะค่ะ